เค สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเที่ยวที่ดอยแม่สลองนะคะ ดอยแม่สลอง อันนี้คือสถานที่ที่เราพัก เมื่อคืนนี้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ โอเค ตัวนี้จะเป็น ดอยแม่สลองเนาะดอยแม่สลองเห็นไหมคะ ดอยแม่สลอง ตัวนี้ มีกวางด้วยนะคะ เป็นสถานที่พัก ขึ้นมาสูงเหมือนกันนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ โอเค มาเที่ยวดอย ก็เลยเห็นบรรยากาศสวยงามนะคะ เราก็เลย มาชมเนาะตรงนี้เป็นที่พักมีที่พักเยอะแยะนะคะ เป็นคืนละ 1,500 นะ 1,500 บาท โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเก็บข้าวของเตรียมที่จะเดินทางต่อไปจังหวัดน่านนะคะวันนี้ โอเค บรรยากาศอันนี้เป็นรอบนอก เป็นบ้านพักนะคะ บ้านพัก ยินดีต้อนรับค่ะคนที่เข้ามาแล้ว เดี๋ยวไปดูห้องไปเช็คความเรียบร้อยก่อน อันนี้ก็จะเป็น ห้องพักนะ โอเค มาถือช่วยกันเพิ่นว่าถือลงไปโลดว่าซั่น เอาไป บ่ขึ้นมาอีก น้ำหอก ไหว
โอ้มาท่านแล้ว
จมก่อน เสียงกวางหรือว่าเสียงหยัง ตอนนี้มีกวาง ดู กวางนะคะ โอเคยินดีต้อนรับทุกท่านนะ ไม่ชัดเจน เราเดินไปด้านนี้ เมื่อวานนี้ตอนเย็นมาเล่นน้ำในสระ มันมีสระน้ำ สระว่ายน้ำด้วยค่ะ นี่สระว่ายน้ำค่ะ โอเคน้ำเย็นเย็น <laughs> แต่ก็ได้เล่นว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ อันนี้คือบริเวณสระว่ายน้ำ นะคะ ชมทิว ของแม่สลองนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ
แม่ดูมันลึก
สวัสดีค่ะ
ลึกจัด
โอเค ตอนนี้มาดูบรรยากาศของ ดอยแม่สลองนะคะ สวย อากาศกำลังดี ตอนนี้ก็จะมีสระน้ำ เราจะถ่าย บริเวณเนาะ อยากให้เห็นว่ามันสวยมากเลย ค่ะ ค่ะทิวเขาเนาะใครที่ชอบ ไปเที่ยวภูเขาก็คงจะชอบ แต่ครูถาก็ชอบ เที่ยวทะเลก็ชอบชอบทั้งหมด แต่วันนี้มาที่ภูเขา จังหวัดเชียงรายค่ะ โอเค ตอนนี้ที่เรา มาพักอยู่เนาะ บริเวณทั้งหมด เป็นภูเขาล้วนๆ แต่ก็มีสระว่ายน้ำให้เราได้ว่ายน้ำเล่นนะคะสำหรับคนที่ชอบว่ายน้ำเนาะ
แม่
ค่ะ
น้ำอุ่นอุ่น
น้ำอุ่นๆ <laughs> ไม่ได้เล่นแล้วล่ะ โอเคเมื่อคืนนี้มาว่ายน้ำแต่ว่ายไม่เป็น <laughs> โอเคขึ้นไป มีต้นกล้วยมีดอกอะไรเนี่ย ดอกกาสะลองนะ โอ้ต้นกล้วยสูงมากเลยเขาตัดแต่ก็ยังสูงอยู่เห็นไหมคะ อยู่เป็นหุบลงไป เป็นหุบเขาเนาะ ด้านบน ค่ะ มีบริเวณล้วนๆอยากให้เห็นบรรยากาศเนาะ
แม่ดูจับดู น้ำ
โอเค บรรยากาศ ตอนเช้า ใส่มาเลย
เขาบ่เห็นเลยเนาะ
เขาไม่เห็น แต่เขาค่อยถอดอยู่ตรงนี้
บ่สิย่างเข้าไปเบิ่งพูนเข้าไปย่างเบิ่ง
ดูเขา โอเค รถวีวีน้ำเย็นเย็น <laughs> น้ำเย็นเย็นแล้ว ไหวนะ
นายกสอนอุ่นเนี่ย
น้ำอุ่นๆเพิ่นว่านั่นน่ะ พอเพิ่นชวนอยู่มื้อเช้านี่อยากว่ายน้ำอยู่บ่เพิ่นว่าไม่มันหนาวเพิ่นว่า
กำลังสามอุ่นนี่แล้ว
โอเค ตัวนี้ก็เป็นห้องพักนะ เป็นห้องพัก เป็นห้องห้องนะคะ แต่เราขึ้นไปชั้นบน อันนี้เป็นห้องพักค่ะ โอเค มีโอกาสได้มาพัก เที่ยวชมบรรยากาศสวยงามเนาะ ค่ะ อันนี้เป็น ที่พักทั้งหมดเลย ค่ะ เขาบอกว่า นานๆเราเอามาชาร์จพลังงานเนาะ พลังงานจากธรรมชาติ โอเค อันนี้เป็น ดอกไม้สวยๆค่ะ เดี๋ยวเดินไปดู สวนเนาะ สวนหมอกดอกไม้ กุญแจเอามา สวนหมอกดอกไม้ โอเค บริเวณทั้งหมดเนาะ ชมบริเวณค่ะ มาเที่ยวด้วยกัน โอเค ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามา